ประสิทธิภาพสูงสุดครับ
มันไม่ อย่าพูดพูดว่าเงินไม่มีสิแม่เดี๋ยวมันเปิดดูการแล้วเงินไม่มีแล้วมัน ดูแล้วก่อยไปหน่อยนะคุณจอนนี่ซิโซโก้
มัน
เตะวันจันทร์อังคารบ่อยมากครับ เคยมีทำสำรวจไหมว่าเตะวันธรรมดาและบางคู่สองทุ่มคนดูจะยุหรือเปล่าครับเพราะเกินสี่ทุ่มผมว่ามันดึกเกินไปครับอืม
สองทุ่มจำเป็นต้องมี แต่ว่าก็ทีมหนึ่งเนี่ย
อืม
เอ่อ เรา เราได้คุยกับทาง ทางที่เขาทำสถิติทำการ คือผมก็จะไม่ ไม่เข้าไปบอกนะครับว่าทีมไหนต้องเจอยังไง แต่ว่าทางทีมไทยลีกเขาก็จะมีทีมงานของเขาบอกว่า อย่างราชบุรีเนี่ยจะต้องเตะวันจันทร์อย่างน้อยสองครั้ง วันศุกร์อย่างน้อยสองครั้ง อ่า สองทุ่มอย่างนี้อย่างน้อยครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ มันทุกทีมก็จะโดน
อืม
โดนเท่าๆกันหมด แล้ว เอิ่ม ล่าสุดพอมาเจอกับทาง True ได้พูดคุยกัน เขาก็จะให้ปรับไอ้เรื่องเวลา หกโมง หกโมงครึ่ง ทุ่มหนึ่ง เอา เอาไอ้ เอาไอ้สามสิบเนี่ยออกไป เขาบอกว่าเขาประสบความสำเร็จมากกว่าเวลาที่มันเป็นเลขแบบ กลมๆ แม้กระทั่ง แม้ว่าหนึ่งทุ่มเนี่ยจะเตะซ้อนกัน
อืม
แต่ว่ามันไม่ได้มีผล
ครับ
เขาบอกไม่ได้มีผล แต่ว่ามันมีผลต่อการจำของ เขาทำ รีเสิร์ช มานะฮะ ก็คงสักพักเราก็คงจะกลับไปเป็นเลขกลมๆ
อ่า อืมอ่ะรอดูแล้วกันนะฮะคุณกามาทีมนะ
ครับ
บอกว่าอยากให้ทุกสนามมีสรุปรายได้เข้าชมครับ ของที่ลึกเหมือนสมัยก่อนนะโชว์แบบบุรีรัมย์รายได้รวมสิบสี่ล้านนะฮะเป็นไง
ครับ
อืม
จริงๆ อ่า วัน ทุกวันนี้เรามีการ เอ่อ บอก บอกว่า attendance เท่าไหร่ คนผู้ชมเข้าแต่ละนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เอ่อ ก็ ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งไป ไปทางทีมว่ามันต้องทำเป็น เป็นยังไง แต่ว่าผมก็คิดว่ามันก็เป็นข้อมูลที่ถ้าสโมสรสามารถสื่อสารกับแฟนบอลได้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีครับ
อืมนะฮะ คุณดูบอลทั่วไทยไปไกลทั่วโลกบอกราชบุรีปีนี้จะลุ้น top five ครับได้แน่นอนครับ
ขอ ขอ ขอขอโทษครับพี่
เออ
เมื่อกี้ เมื่อกี้สายเข้าเสียง เสียงตัดไปนิดนึงครับ
ครับเขาบอกว่า คุณดูบอลทั่วไทยนะไปไกลทั่วโลกบอกว่าราชบุรีปีนี้นะครับจะลุ้น top five ได้แน่นอนนะต่างชาติคุณฟลุกหามาจากไหนครับเทพทุกตัวโอ้ใช้คำนี้นะเทพทุกตัว
คือคอนฟุตบอลราชบุรีเนี่ยเรา เรา เราคิดว่า ต่างชาติคือฟุตบอลน่ะมันคือจะซื้อผม ผมเข้าใจสโล อ่า ความจริงที่ว่าของ ของ ของ ของอะไรอ่ะ ของถูกไม่มีดี ของ ของดีไม่มีถูก อันนี้ผมเข้าใจนะแต่ว่า
เรียกจริงไง
แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจจริงๆอะครับว่าฟุตบอลนักต่างชาติเนี่ยมันมีอยู่ทั่วโลก แล้วมันมีคนที่เป็นฟุตบอลนักฟุตบอลที่ดีของเมื่อวานมีโปรไฟล์ดีๆแต่ว่าเล่นไม่ได้แล้ว
อืม
หรือว่าฟุตบอลนักเตะบางคนเนี่ย
อ่า
มาเคยมาอยู่เมืองไทย วันแรกมา สองแสน พออยู่ไปเล่นดีฤดูกาลหนึ่งขึ้นไป หกแสน แต่จริงๆราคาเขาจริงๆอาจจะอยู่ที่ สามแสน ก็ได้
อืมอืม
ผมก็เลยคิดว่าการทุกอย่างมันเป็น demand supply ถ้าเกิด
ครับ
เอ่อ เราสา เราใช้ scout เราดีๆ อัน scout นี่สำคัญสำหรับสโมสรมาก ถ้าเกิดคุณมี scout ที่ดี คุณจะรอดได้ คุณสามารถ scout นักเตะ
อืม
ขายต่อได้ คุณ scout นักเตะ คุณจ่ายน้อยกว่าคนอื่น แต่ว่ามาแล้วเล่นเข้าระบบคุณได้เลย แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณยังเอาแต่นักบอลในไทยอยู่ คุณก็ต้องไปสู้ราคากันละ อะไรแบบนี้ผมนี่เป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมผมถึง
อืม
เอ่อ พยายามหานักเตะต่างชาติเข้ามา ซึ่งราคานี่ไม่ได้สูงนะครับ
อืม
ก็ต้องยอมรับแต่ว่าก็
ครับ
ก็ ก็มีความเสี่ยง ก็มีความเสี่ยง แต่เราก็เชื่อมั่นในทีมสเกลเรา ครับผม
อืมผมว่าเยี่ยมนะ
แล้วเรื่องของ เรื่องเรื่องของ
ของ
top ไฟว์
อืม
คือผมก็คิดว่าปีนี้เรา เรามี เรามีทีมที่ดีนะครับ เรามีทีมที่ดีปี
ครับ
ปีที่แล้วเราจบที่หก ปีนี้เรื่อง top ไฟว์
อืม
ก็อาจจะเป็นเป้าหมายของเราครับ
อ่าครับคุณบอสหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสามสามนะบอกว่าไทยลีกต้องเป็น sport and entertainment ครับ ผมว่าจะทำให้คนมาสนามเยอะเลยสนุกตั้งแต่หน้าสนามเลียนแบบ บี จี เลยครับ ไม่ใช่แค่ไปดูบอลอย่างเดียวต้องมีป้ายโปรโมททีมใหญ่ในจังหวัด หลายจังหวัดป้ายไม่มีเลยแน่เขาแนะมา
นี่คือ นี่ นี่ นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงนะครับ ต้อง ก็ต้องชมทางบี
อืม
จี ว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของอาเซียน นะครับเป็นทีมที่ผมว่าเขา
ครับ
ด้วยสิ่งรอบข้างที่เขามีที่กับ เอ่อ resource ทุกอย่างที่เขาพร้อมเนี่ย เขา เขาไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ เรื่องของ off the pitch นอกสนามเขาเนี่ยคือสุดยอดมากๆ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ ตัว ผู้เล่นอะไรต่างๆนะครับ ผม แต่ว่ามันก็ต้องเข้าใจในความเป็นจริงวันนี้ว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เศรษฐกิจกว่าที่เราจะ เอ่อ ถ้าเราเงินเรามีอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย แค่เราใช้กับนักบอลมันก็จะหมดแล้ว แล้วถ้าเราไปทำตรงนู้นตรงนี้อีก
อืม
มันเอาเงินที่ไหนมาทำ ทำแล้วมัน
อืม
มันได้อะไรกลับมา คือผมเข้าใจผู้บริหารหลายๆทีมนะฮะว่า มันคิดได้จริงๆอะว่าโหมันจะต้องจ้าง art director คนนี้เข้ามา
อืม อืม
ถ้าเกิดมีคนนึงเนี่ยจ้าง สามสี่ หมื่นนะ โหภาพมันออกมาสวยมากเลย แต่ว่า
ครับ
แล้ว สามสี่ หมื่นเนี่ย ปีหนึ่งห้าหกแสนตรงเนี้ย
เอาจากไหนอะ
เอาไปเอาที่ไหนมาจ่าย
เออ
แค่นี้ก็ติดลบ
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงละนะครับ ก็ต้อง
อืม
ก็ต้องรอ รอ รอวันหนึ่งครับว่า เอ่อ เศรษฐกิจมันกลับมาดี แล้วประเทศไทยปลดล็อกกฎหมายอะไรหลายๆอย่างที่จะเอื้อให้
ครับ
ให้ฟุตบอลมันมีสปอนเซอร์หน้าใหม่ๆเข้ามาได้
อ่าโอ้นี่สำคัญมากนะฮะเอาอันนี้เดี๋ยวมาถามพี่ฉอยบ้างนะคุณวัดสิบแปดถามว่าเมืองทองจะปรับสนามทีมบอลถ้วยเอเชียไหมครับ
ไฟอ่ะใช้บริษัทไออย่างที่พี่บอกคราวที่แล้วอ่ะพี่บี
อืม
ก็แค่ปรับแค่ไฟแค่นั้นอย่างเดียวสนามสวยอยู่แล้ว
ไอ้ไอ้นี่ทำผลงานไงไอ้เขาทำอะไรมา
ไอทำที่นครปฐมเลยครับเจาะ
อ๋อโอ้สนามยุบเลย
ไฟแอล อี ดี
อืม
สนามยุคแรกๆของนครปฐมอะครับที่มัน
ครับ
ไฟสวยงามที่สุดอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมถามคุณฟลุ๊กหน่อยคุณฟลุ๊กออกไปยังครับ คุณ
อย่าง
ยัง
ฟลุ๊กครับ
นั้นอย่าง
อยู่ครับพี่พี่จอยครับ
อันเนี้ย อันเนี้ยครับ ผมอยากจะรู้ว่าปีนี้ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยเราใช้แบบ บอลยูโรบอลยุโรปเลยไหมหรือบอลโอลิมปิกเลยไหม
ยังยังใช้แบบเดิมอยู่นะครับพี่ฉอยอันนี้
ครับ
เอ่อมันไม่มีการแจ้งมาว่ามีการเปลี่ยน นะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของ
ครับ
ผมว่า เรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะพี่ว่าว่าเราพร้อมจะไปตรงนั้นหรือเปล่าแต่ว่าณวันนี้ผมผมสามารถ confirm ได้เลยว่าเอ่อยังเป็นการทดเวลาเหมือนเดิมอยู่ครับ
ครับครับอันนี้ อันนี้เราก็ต้อง แจ้งในบรรดาทีมต่างๆด้วยนะคุณฟลุ๊กนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
ครับครับครับ
มันก็เหมือนใช้กฎใหม่กันแล้วอ่ะ
อันนี้อ่ะอันเนี้ยผมตั้งแต่ตอนที่จะเริ่มเลขสองของฤดูกาลที่ผ่านมาผมผมเจอผู้ตัดสินวันแรกเกมแรกของเลขสองนะผมเดินไปถามเลยนะคุณจะทดเวลาแบบไหนอย่าให้ผมมาเซอร์ไพรส์ตอนสกอร์ผมจะชนะแล้วอยู่ดีคุณทดสิบนาทีนะ
อืม อืม
อ่าเขาก็บอกว่า
อืมอืมอืม
ทางทางคณะกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยยังยังยืนยันว่าทำแบบแบบเดิมครับ
อ่า
ครับ
อืมเอาไว้เคลียร์เอาไว้เคลียร์
เคลียร์เคลียร์อันอันอันนี้แน่นอนแน่นอน
นะฮะเดี๋ยว ครับ อ่าคุณหนึ่งนะฮะคุณหนึ่งนันทวัฒน์ บอกว่าลิงก์เถื่อนจัดการยังไงครับ YouTube มีเพียบเลย
ลิงก์เถื่อนนะฮะ YouTube เนี่ยเขาจะมีการเอ่อเดี๋ยวพอเขาไป
อืม
register เรียบร้อยแล้วคนที่ส่งสัญญาณเข้าไปเนี่ยจะเป็น True Vision True Vision จะส่งสัญญาณเข้าไปที่ YouTube พอส่งปุ๊บเอ่อ YouTube เขาจะมี mirror ละว่าไอสิ่งถ้าเพจไหน ที่มันเกิดหน้าตาเหมือนไอสิ่งที่ True Vision ส่งเข้าไป True Vision กับไทยลีกส่งเข้าไปเนี่ยเขาจะยิงตกให้หมด
ครับ อืม ประมาณนั้นนะฮะ
ครับในในทาง YouTube นะฮะแต่ในเรื่องของเว็บเรื่องอะไรก็จะยากกว่าก็ต้องเป็นเอ่อเขาเรียกว่า
เอา
กรมของตำรวจต้องเป็นพึ่งตำรวจเอา
อืมอืมอืมอ่าตกลงว่านี่พี่ถามเองนะว่า ตกลงแฟนบอลที่เขาดู ทางฟรีทีวีเนี่ยเขาจะมีได้ดูไหมฟุก
ฟรีทีวีมีฟรีทีวีมีนะครับ
อืม
อ่า เราแข่งสองร้อยสี่สิบแมตช์เนี่ยจะมีสามสิบแมตช์อย่างต่ำแต่ว่าแต่ว่าจะไปแข่งกันที่เอ่อจะไปถ่ายกันที่ช่องไหนเนี่ยต้องต้องรอถามทาง
อ๋อสามสิบแปดก็คือทุก
True Vision อีกทีหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนถือลิขสิทธิ์
อืมอืมใช่ใช่ใช่ต้องงั้นนะฮะ
ครับ
คุณเกมทีมนะฮะกามาทีมนะถามว่า ราชบุรีปัจจุบันมีทีมงานในทีมสโมสรทั้งหมดกี่คนครับ แล้วราชบุรีตอนนี้ เออเขาบอกว่าทำทีมแล้วได้ ทำทีมแล้วมีกำไรเยอะหรือเปล่าโอ้ทำกำไรเมื่อกี้คุณฟุกยังพูดอยู่เลยถามกำไรแล้ว นะฮะยังไม่
เคยเคยมีกำไรอยู่เคยตั้งแต่ทำบอลมาสิบสี่ปีจะสิบห้าปีเนี่ย
อืม
มีกำไรอยู่ สองสาม ปีครับ
อืม ปีล่าสุดไม่ต้องพูดถึง
เอาแค่ เอาแค่ เอาแค่เฉียด ๆ ผมก็ ก็สบายใจแล้วครับ
เออนะ กำไรความรู้สึกเลยนะ
อาเรา
ว่าได้
เราก็ เรา เราก็มี คือเราก็ทำให้ ใช่พี่ <chuckles> กำไรความรู้สึก
ก็ก็เป็นการทำให้เอ่อเขาเรียกว่า community นะครับ ให้ชาว
อืม
ครับถูก
ราชบุรี
ใช่ ๆก็ถ้าเรา
เป็น
ถ้าเรามองมุมนั้นคือต้อง คุณ ค คุณพ่อคุณแม่ผมเขา ท่านเป็นคนที่ทำ ทำ เขาก็ชอบช่วย ช ห ให้สังคมอะ ผมก็เลย
ทำเพื่อสังคม
เอ่อ ครอบ
ฮะ
ครอบครัวเรา ท ทำแบบนั้นน่ะครับ เราก็เลยไม่ได้คิดว่ายังไง อะไรที่เราพอมีกำลังให้ เราก็คืน
ครับ
อืม
สังคม ให้สังคมได้ มัน แต่ว่า
ครับก็เป็น
ท่าน ท่านเนวินเคย เคยพูดใน ในวันนั้นมี มีอยู่เป็นงานกินเลี้ยงกันกับอะไรกันอะนะครับ กับสโมสรสมาชิกหลาย ๆ ท่าน แล้วก็บอกว่า พวก ทุกคนที่นั่งอยู่ที่เนี่ยเป็นคนซาดิสม์ ผมก็งงซาดิสม์ยังไง
อืม
เขาบอกว่าซาดิสม์ ปี ปี ปีหนึ่งเนี่ยเสียตังค์กันเป็น สิบล้าน ยี่สิบล้าน สามสิบล้าน แต่มึงก็ยังทำกันอยู่
อย่า
อันนี้ขอ ขอ เอ่อ คุณก็ยังทำกันอยู่ นึกออกไหมครับ แต่ผม ผมก็ เอ่อ แต่คุณก็ยังทำกันอยู่ ซึ่งถ้าเป็นคนอื่น ถ้าคุณไม่ซาดิสม์พอเนี่ย
อืมอืม
คุณไปตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ แต่จริง
อืม
ๆ มันก็ มันก็คือคนเข้ามาตรงนี้แล้วมัน มัน มันทิ้งไม่ได้อะ มัน มันมีแฟนบอล มันมีอะไร เยอะครับ
อืมอืม
ครับคือในวงการกีฬาก็ก็แบบเนี้ยฮะเหมือนกับแพทย์ที่มาอยู่ในกีฬาก็เหมือนกันนะฮะเพราะนั้น
ซาดิสอ่ะ
เอ่อต้องต้องต้องมีใจรักนะฮะต้องมีใจรัก
พี่หมอ <laughs> นึกว่าซาดิส <laughs> ตกใจเลย
<laughs> ไม่
ใจใจรัก
อืม
ใจรัก ใจรัก
ใจรักฮะ
เออ
มีมีอันหนึ่งที่ อยากจะพูดถึงสโมสรราชบุรีที่เคยได้รางวัลพอดีผมเป็นคนพิจารณาในเรื่องของรางวัลทางการแพทย์นะครับใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็เป็น ทีมที่มีทีมงานในแง่ของการดูเรื่องทางวิชาการกีฬาการป้องกันการบาดเจ็บมีนักกายภาพบำบัดอะไรต่างๆก็สโมสรราชบุรีเคยเคยได้เมื่อปีไหนนะครับ
อืม
อือ อ่า เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิด
ครับครับ
อืม
ก็ล่า
ครับ
ล่า ล่าสุดคือผม ผมเป็นคนก็ชอบเรื่องนี้อะนะครับ แต่แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าพอเศรษฐกิจมันอย่างเงี้ย
ครับ
เราจะอยากทำอะไรก็ทำมากไม่ได้ แต่ล่าสุดเราก็มีการเตรียม
ติดกัน
อ่า ด ได้เครื่อง Teca Teca ที่ใช้ เอ่อ คลื่นความถี่ของวิ เครื่องคลื่นวิทยุมั้งครับ ที่จะเป็นความร้อนหน่อย เพื่อลด
ฮะ
ลด ลดความตึง ลดอาการอักเสบ อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า อ่าเพื่อ recovery ได้ดีขึ้นนะ recovery ได้ดีขึ้น
เราก็มีเครื่อง ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ